ไลฟ์หนึ่ง สวัสดีครับ ปีใหม่เป็นไงกันบ้างครับไปเที่ยวไหนกัน Yes sir. เอ้ยถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปพี่เชียงใหม่ อยากไปเที่ยวอยู่นะ แต่ปีใหม่คนเยอะจัดเลยที่ผมเห็นในข่าวอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมจะกลับ <coughs> ผมจะกลับบ้านตอนปล่อยบั้มครับ เอ่อ ฟักไนทีนเดี๋ยวผม ทักไปหานะ อาจจะให้ เข้ามาทำบีท สุราษฎร์สนุกจริงครับสุราษฎร์ เดือนนี้ชัวร์ครับ ชัวร์เลยอีกไม่กี่วันเดี๋ยวผมจะปล่อยรูปปกบั้มผมละ จะไปครับ Let's go <laughs> อัลบั้มมีสิบเพลงครับ แต่ปีนี้มีอะไรฟังอีกเยอะเนี่ย <coughs> แล้วก็ซาวบั้มนี้ของผมจะแบบแม่งไม่เหมือนใครในไทยแน่นอน เมิร์ชทำอยู่นะพี่ผมทำเสื้ออยู่นะ เฟี้ยวด้วยเลยลาย เดือนนี้ผมน่าจะไม่มีคอนเลยครับ อาจจะมี สิบเก้าแถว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 ไหนวะแถวแถวสุขุมวิท แล้วก็ยี่สิบห้า แฮชแท็กรังสิต เสื้อเหรอ ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่ดี ราคาไหนไหว ผมกะจะขายพันอัพอะ แล้วก็ดูทุนดูอะไรก่อนครับ หลายๆอย่าง ยี่สิบเอ็ด ไปครับ ถ้าไปก็เจอกันถ้าผมว่างนะ Yes หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์น่าสนใจ พันสอง พันสองเก้าศูนย์ไป What up Bangalore ยี่สิบเอ็ดน่าจะ อาร์ ซี เอ มั้งพี่เห็นมีแต่คนพิมพ์กัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Happy New Year ครับ Happy New Year ทุกคน สวัสดีปีใหม่ไทย มาพี่มาเล่นกรุงเทพมามามา ถ้ากลับบ้านผมจะให้ถ่ายรูปให้เซ็นเสื้อให้เลยครับผม ไปรอผมได้ที่หน้าบ้าน Let's go.
ยัง วีขอ
นาย
What up
ที
What up gang
นายทีน ผม ไม่ได้กลับบ้านเลยนะ
ผมรอฟัง ผมรอฟังภาษาเทพคุณอยู่นะ ผมได้ยินอยู่นะ
ภาษาเทพไหน
นั่งฟังอยู่ อยู่ไลฟ์เจเมื่อกี้
อ๋อ นี่
โทษที baby กูไม่อยากจะเปย์เพราะกูเอาเงินที่กูได้มาไปทุ่มลงไปกับเพลงอ่ะโทษที baby กูไม่อยากจะเปย์แต่ถามว่ากูเป็นเหี้ยอะไรแต่เห็นมันพันกูเต็มกางเกงอ่ะเหยียบไปสองร้อยแต่กูยังอยู่ในเลนให้มึงรู้ว่านี่คือ เอส ห้าแปดศูนย์ Mercedes Benz อ่ะ All these bitches say I'm look good with the chain baby เธอคงยังไม่รู้ว่าเธอนั้นเจอกับนักเลงเดี๋ยวมึงเจอกับนักเลงมึงไม่ควรจะท้อกับกูนะมึงไม่ใช่เพลง
เอฟเอฟเอฟ เอฟ ลูกอีเธออยู่สบายได้อยากให้กูนั้นเป็นแต่เธอนั้นฟังผมมานี่เธอนั้นฟังให้ฟังให้เป็นอยากจะเย็ดทุกคนในเกมเรียกบินและปีกมันตาลมกูพอกยาและผิวใจมันกูมีร่างทรง
โคตรโหดโคตรโหด
กระท่องอะต้อง เออภาษาเอเลี่ยนกัน
โชว์สาเทพไปดิ
เออโชว์ภาษาเทพ กลับมาวันไหนเนี่ยพี่
กลับเมื่อลืน bro
จะไป นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ผมเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวลองวางไอ้ทีนั้นให้
ได้ได้ อยู่นี่เมาเดียวเลย
ชัวร์
เมาทั้งวัน
ชัวร์ enjoy
Enjoy Enjoy your life
ชัวร์ ครับ มันเย็นปะที่นู่น
ก็ได้อยู่นะหนาวหนาวอยู่
กูไม่อยากจะเปย์เพราะกูเอาเงินที่กูได้มาไปทุ่มลงไปกับเพลงอ่ะโทษที baby กูไม่อยากจะเปย์จะถามว่ากูเป็นเหี้ยอะไรแต่เห็นมันพันกูเต็มกางเกงอ่ะ
เนี่ย
เหยียบไปสองร้อยแต่กูยังอยู่ในเลนให้มึงรู้ว่านี่คือ เอส ห้าแปดศูนย์ Mercedes Benz อ่ะ All these bitches say I'm look good with the chain baby เธอคงยังไม่รู้ว่าเธอนั้นเจอกับนักเลงเดี๋ยวมึงเจอกับนักเลงมึงไม่ควรจะท้อกับกูนะมึงนะไม่ใช่เพลง
ลูกอีเธออยู่สบายได้อยากให้กูนั้นเป็นแต่เธอนั้นฟังผมมาเนี่ยเธอนั้นฟังให้ฟังให้เป็นอยากจะเย็ดทุกคนในเกมเรียกบินและปีกมันตาลมกูพอกยาและผิวใจมันกูมีร่างทรง
เขาบอกว่าไล่ทั้งแก๊งเลยอะ บ้านน้องปูนผมปีนี้ มาเนี่ย
ชัวร์ ไปโชว์
กลับตอนไหนวี
นี่ นั่งเล่นสักแป๊บ หาอัดหาอะไร
จัดจัดจัด
เดี๋ยวกลับ ไปละไปอัดต่อละเจอกันนะพี่
Let's go เจอกัน แล้วส่งมาให้ฟังหน่อย
ได้พี่โอ เคเจอ
Yes sir
โอเค
วีไปละ เขาก็ไม่พูดอะไรนะ ฝันดีครับฝันดี คืนนี้ขอให้หลับฝันดีทุกคนเลย Getting outside ผมไปแล้ว รู้สึกเมา จะบอกว่าฝากติดตามอัลบั้มด้วยผมปล่อยเดือนนี้แหละ for sure เลย เร็วๆนี้ ปีนี้มีทัวร์ระยองมาครับยังไม่มีเลยครับ มีวันที่สิบเก้าที่สุขุมวิทเท่าไหร่นะ ร้านนั่นแหละ สุขุมวิทยี่สิบสี่
ใช่
แล้วก็ วันที่ยี่สิบห้ามีที่แฮชแท็กรังสิตครับผม ไปเจอกันได้
อืมค่ะ
ไปเอพี่เจไหมครับ ไม่ได้ไปครับผม เอาเอาเอา หนีหนี ผมไปละผมไปละ ฝากด้วย Put the gang outside.
Outside.